สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเบเบดนะ เป็นชุดซีรีส์ StormGyro นะครับ ชุดนี้ อ่า ก็มีอยู่หลายแบบนะหลายชื่อเลยอย่างตัวนี้ก็ใช้ชื่อว่า God Valkyrie อ่า ตัวนี้ก็ใช้ชื่อว่า Bard Ragnarok ส่วนตัวนี้ก็ใช้คริสซาตานอ่านถูกหรือเปล่านะอ่าตัวนี้ซ้ำ ส่วนตัวนี้ก็ใช้อะไรเนี่ย เอส อี ไอ Excalibur ส่วนตัวนี้ก็โชแซดวันคิลีอ่า อ่ะเดี๋ยวผมขอ ลองแกะออกมาดูสักตัวสองตัวละกันนะ ครับหมดแล้วอ่า ในชุดก็มีมีอยู่แค่นี้นะสายตัวชุดแล้วก็อ่าตัวลูกข่าง ชุดนี้ต้องเอาไปประกอบเองอ่า ประกอบยังไงเนี่ย ปกติมันมันจะต้องมีตัวเอาไว้ใส่ล็อกด้วยนะ ตัวนี้ ใส่อย่างนี้เลยหรือเปล่านะ โอ้กดเข้าไปเลย นี่ อ่ากดเข้าไปแล้วหมุนหรือเปล่าอ่าหมุน แสดงว่าตัวนี้ก็ต้องใส่ด้วยนะเนี่ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอถอดออกมาก่อน อ๋อตัวนี้ต้องใส่มาด้วย ใส่อย่างนี้ถูกหรือเปล่านะหรือว่าใส่ข้างบน ไม่แน่ใจ เออ ใส่ไม่ได้ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวมันอ๋อหลายอ๋อเหลือเกินอ่านี่ไงนี่ไง ใส่ตัวนี้แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป นี่ใส่ตัวนี้แล้วก็หมุนล็อกอ่าได้แล้วนี่ไงครับเสร็จแล้วอ่า ประมาณนี้แหละนะ อ่ะเดี๋ยวขอลองอีกตัวหนึ่งละกัน งมโคอยู่ตั้งนาน ครับชุดนี้ก็เหมือนกันนะเอาตัวชุดอ๋อนี่ไงหมดแล้วอ่ะ ตัวชุดก็เหมือนกันเลยเดะเลยนะครับนี่ไง อ่ะเดี๋ยวจะมาลองประกอบให้ดู อีกรอบหนึ่งละกันอ่า คราวนี้รู้แล้ว มีอยู่สามชิ้นนะครับนี่ไง เอาตัวนี้สอดเข้าไปนะครับมันจะมีร่องเลยนี่สอดเข้าไป ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปเลยครับใส่ให้มันตรงล็อกด้วยนะมันจะมีแกนให้มันตรงล็อกด้วย ตัวนี้ผมยังใส่ไม่ตรงเดี๋ยวนะ อ่าตัวนี้นี่นี่นี่อ่าตัวนี้นี่ ใส่ปึ๊ดเข้าไปนี่ พอเข้าไปปุ๊บเราก็หมุนเลย หมุนมันจะล็อกเลยครับนี่อ่า เวลาชุดก็ประมาณนี้แหละ ใส่เข้าไป อ่าใส่เข้าไปแบบนี้ สายนี้ก็น่าจะสอดตรงนี้ ใช่หรือเปล่านะหรือว่าต้องสอดตัวนี้ โอ้สอดตัวนี้ สอดทางนี้ สอดเข้าไปก่อนแล้วค่อยใส่นะครับ อ่า อ่ะไม่ได้ เดี๋ยวลองตัวนี้หน่อยละกัน อ่าลองสดๆเลย อ่าใส่ตรงนี้เข้าไป ผมว่าผมใส่ถูกทางอยู่นะแต่ว่าทำไมชุด อ่านี่ไงได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวคราวนี้ผมจะมาลอง ชุด ในสนามแล้วให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงดีกว่านะ เอาละครับคราวนี้ผมก็จะมาลองชูดให้ดูกันนะครับ ชุดนี้เอาตรงๆนะด้ามจับชูดลำบากมากเพราะว่ามันจับแบบนี้อ่ะมันไม่ใช่ด้ามจับที่ ที่แบบจับมันถนัดง่ายๆอย่างนั้นน่ะ อ่า นี่ขนาดชุดสุดแรงแล้วนะ ยังหมุนได้แค่นี้เองแถมพลาสติกก็เป็นแบบพลาสติก อ่าใสๆนะครับ ชุดนี้ ไม่มีเหล็กเลยอ่า มันสวยแต่รูปอะ จูบไม่หอมเลยชุดนี้ เออเอาใหม่ ตัวนี้ชุดลำบากนะ อืม ก็ลองไปหาเดินดูตามร้านค้าทั่วไปนะครับเป็นของเล่นแผงนะ หน้าปกกล่องก็อย่างนี้แหละ แต่ชุดนี้ไม่แนะนำหรอกนะ อ่ามันเป็น พลาสติกมันไม่ใช่เบเบดเหล็กนะ คลิปหน้าก็ กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ